สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เป็นการรีวิว Air BNB ครั้งแรกของเรานะคะ ที่โอซาก้าค่ะ ที่เอาแผนที่ขึ้นเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการประกอบการตัดสินใจใช่ไหมคะทุกคน โอเค เริ่มจากการเดินทางเลยนะคะทุกคน คือที่พักที่นี่นะคะ อยู่ที่สถานีไทโชค่ะทุกคนใกล้มากๆเลยนะคะ ออกจากสถานีคือเจอเลยใกล้ทั้ง JR ไทโชแล้วก็เมโทรนะคะ เมโทรก็คือสถานีที่ สิบเอ็ด นะคะ สายสีเขียวสุดสายเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ไกลจากนัมบะด้วยนะคะสำหรับสถานีเมโทรนะคะ สามารถออกได้ที่ใกล้ที่สุดก็คือทางออกที่สองค่ะ หรือว่าใครจะออกทางออกที่สี่ก็ได้นะคะ ถ้าออกทางออกที่สี่อ่ะจะต้องเดินข้ามทางม้าลายมาค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงกันข้ามกับที่พักนะคะ แต่ว่าไม่ไกลอยู่ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นทางออกที่สองนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็เจอเลยค่ะ ทะลุกันกับสถานี JR เลย มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือเป็นการรีวิวแบบเรียวๆ สดๆ ในการเดินทางมาที่พักครั้งแรกของเรานะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ จะได้เห็นเคสว่า เอ้ย ถ้าเรามาเจอครั้งแรกแบบเนี้ย จะเดือดๆดาๆแบบเราหรือเปล่านะคะ ไป สวัสดีค่ะ รีวิว รีวิวการมาพัก Airbnb ครั้งแรก
ฟลอร์สี่นะ
อืมอืม
ที่โอซาก้า
ไม่เขาได้บอกไว้ว่าเข้ายังไง
มาเที่ยวตรงไหน
JR ไทโซ Station นะคะ เราจะเดินไปที่ที่พักของเรานะคะ ใกล้มากทุกคน เดินออกมาเราก็จะข้าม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  ของกินเยอะมาก ระหว่างทางนะคะ แล้วก็ จุดขึ้นรถเมล์เรียงรายกันไปเลย เพราะฉะนั้น location ดีมาก
แต่ว่าตรงไปข้างหน้าก็เป็นทางขึ้นเมโทรได้นะ
เออ ข้างหน้าก็มี metro ใช่ไหม
ใช่
อ่า คือเดินมาแป๊บเดียวอ่ะ ออกจาก JR มาแป๊บเดียวจริง ๆ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้าแล้วนะ เนี่ย ตรงที่มันเขียนป้ายไว้อะเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป ตรงข้างหน้าก็จะมีมินิมาร์ทแต่ว่าของกินริมทางอะเยอะมาก เราก็จะเลี้ยวเข้าไป ไม่น่ากลัวเลยนะ ไม่ได้น่ากลัวนะ แล้วก็สะดวกสบายมากเรื่องการขึ้นรถอะเพราะว่าอยู่ใกล้สถานี JR มากๆ แล้วก็อยู่ใกล้แบบจุดขึ้นรถบัสมากๆ
ค่าไฟ
ตรงนี้จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ซากุระเกสต์เฮาส์ที่นี่แหละ
อ่ะ
ชั้นสี่
เออทำไมเขาไม่บอกว่ากุญแจเอาอะไรยังไงวะ
เอากุญแจที่ไหนวะ
มาถึงแล้ว ไปเปิด ไปเปิด
ใช่ไหมเนี่ย
เออ ไปเปิด
ใช่อีห้องนี้แหละ
เลื่อนขึ้นเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไร อ่ะเลื่อนขึ้นก่อนวิจริง ๆ ด้วยไม่มีลิฟต์ค่ะ ไป go ชั้นสี่
โอ้ย สี่
แต่ของกินคือแบบเยอะมาก ฝั่งนี้ แล้วก็อยู่ใกล้สถานี JR ด้วย เดินมาขวามือแป๊บเดียวถึงเลย
เราควร
เราชอบเป็น Air BNB เดี๋ยวขึ้นไปรีวิว
เอากุญแจอันเองใช่ไหม
ต้องเอาอะไรไหมเนี่ย นี่คือการมาพักที่นี่ครั้งแรก แล้วก็เป็นการพัก Airbnb ครั้งแรก เออ <laughs> ถนน ไม่ใช่ถนนบันไดแคบมาก ถึงแล้วชั้นสี่แต่บอกเลยว่าเด็กและคนแก่ไม่เหมาะจริงๆไม่ต้องหลบก็ได้
เราต้องหลบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรีวิวให้ดูเรียวเรียวไม่ตัดต่อด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สมจริง นี่คือสภาพบันไดนะ คือแคบมาก ไม่มีลิฟต์นะคะ เราอยู่ชั้นสี่ มันจะมีชั้นละหนึ่งห้อง เปิดไฟเสร็จ นี่คือชื่อที่พักนะคะ เผื่อใครจะมาพัก แต่มันคุ้มมากนะ ราคา แล้วมันอยู่ใกล้กับ JR มากๆ มันต้องใช้รหัสเข้ามาใช่ไหมตอนนั้นที่พวกเธอ
ใช่ต้องใส่รหัส
เออ
นั่งข้างบนได้ ใช่มึงก็นั่งข้างบน
มึงหนาวอ่ะ
หนาวเหมือนกัน
เฮ้ย เข้ามาข้างในมันก็จะมี ชั้นวาง มีโต๊ะ มีเตียงกี่เตียงอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใช่
มีเตียงห้าเตียง
ห้านี้แยกออกมาข้างล่างอีกหนึ่งด้วยมันเรียกหก
เหรอ
ใช่
อ่ะ ก็ถ้าเกิดมาหกคนอ่ะ อยู่ได้
จริงๆเรานอนได้เก้าคนเลยนะนางบอก
อืม มันเหมาะกับกลุ่มเพื่อนนะ แต่ไม่เหมาะกับครอบครัว
ทีนี้เขารู้
เพราะว่าถ้าครอบครัวมีเด็กแล้วก็คนแก่คือแบบ น่าจะไม่ไหว
นี่ผ้าห่มไม่พอเอามาเพิ่มได้
มีฝุ่นไหม คนที่ถอดแมสแล้ว
ไม่ไม่ฝุ่น
อ่ะ ไม่มีฝุ่น
บันไดทางขึ้นเหรอลูกในห้องก็
ใช่ ในห้องสะอาดอยู่นะ
แต่ของเขาเยอะอยู่
ขอถอดรองเท้าก่อนนะ มีซิงค์ จึ๊กจึ๊กจึ๊กมีอะไรให้บ้าง อุ้ย
เฮ้ยแต่ว่า
ไม่ถูกทำตัวเองว่า
แล้วก็มี
ตอนนี้เนี่ย
เตาไฟฟ้า อุปกรณ์ครัวเหมือนจะครบๆนะ
เฮ้ยมีฮีเตอร์ให้ด้วยฮีเตอร์ฮีเตอร์
น้ำครั้งล่าสุดเมื่อวานก็คือสองทุ่ม
ใช่ฮีเตอร์ไหมอะ
ตึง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 
ในเรา
ฮีเตอร์หรือไฟดักแมลง
หลบดิ อ่ะ อุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆ
ฮะ
อยู่จะอยู่ในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผ้าขนหนู
ไหนเครื่องซักผ้าอยู่
ก็คือผ้าเช็ดตัวแหละผ้าขนหนู
เธอหาตรงนี้สิ
มีผ้าปูต่างๆ นานา มีไดร์เป่าผมไหมเนี่ย อ่ะอันนี้เป็นแผนกของ ผ้าปูนะคะ เขาจะติดป้ายไว้อยู่นะคะ
นี่แล้วของนี่
โซฟาเบด ด้วย ปลั๊กไฟ
เครื่องซักผ้าอยู่ไหนวะ
ที่เป็นปลั๊กพ่วงก็มีเครื่องดูดฝุ่น นะคะ ประมาณว่าเช่าบ้านอยู่นั่นแหละทุกคน Airbnb ทุกคนกับใครพูดอยู่คนเดียว แยกขยะด้วยนะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาซีเรียสเรื่องการแยกขยะเหมือนกัน อุปกรณ์เครื่องครัว
ไหนมาเครื่องซักผ้า
ไมโครเวฟ ตู้เย็น เอ๊ะตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนอ่ะเอ้ยไม่ใช่เครื่องซักผ้าอยู่ไหนนะ แล้วก็อุปกรณ์หุงข้าว
ไปเลย
เผื่อใครจะมาอยู่นานๆมันเหมาะกับคนที่แบบแก๊ง backpack มาอยู่นานๆเพราะเขาจะมีอุปกรณ์ ให้หมดเลย feel เหมือนอยู่บ้านนะคะ
จ้า
ไม่ใช่ feel อยู่โรงแรมนะ feel อยู่บ้าน แล้วก็
หนูมีระเบียง
ห้องน้ำ เปิด
มีรถ
ห้องส้วมนะคะ
ข้างนอกเย็นมากแม่
ก็มีอุปกรณ์ให้ทั้งหมดเลยข้างบนตึ้ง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 อุปกรณ์ทำความสะอาด
เปิดไฟ
ก็เป็นห้องน้ำตามแบบฉบับญี่ปุ่นนะนะ
เปิดไฟข้างนอก
ส่วนห้องอาบก็จะแยกนะคะ ตึ๊กห้อง ตรงนี้จุดแปรงฟัน แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มีอ่างเล็กๆ feel บ้าน feel ห้องสไตล์ญี่ปุ่น ฟึบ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 
ไหนก็ยังมีกระเป๋าที่เนี่ยบ้าง
ดีจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้มันมีระเบียงเหรอ
มี
ไหน
นี่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้เปิดไฟยังไงวะ
เปิดดิ
มันมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่
มึงมีมันมีตัวล็อกตรงนี้
อ่ะแล้วเปิดออกไปดิ
แล้วสวยมาก
อยากเห็นวิว
แต่ว่า
ไม่มีวิวอะไรเลย
เรามี
ไม่มีวิวอะไรแล้วก็น่าจะอยู่ไม่ได้ด้วยเพราะว่า
ไปบ้าง
มันเป็นเครื่องปรับอากาศมันก็จะร้อนแต่ว่า
อ่า
อ๋อเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้อยู่ข้างนอกระเบียงนะคะแต่หาที่เปิดไฟไม่เจอ แต่รู้ว่ามีแล้วกันนี่ตรงนี้ใช้ได้ใช้การได้แล้วก็
เออที่เปิดไฟอยู่ไหนนะ
มีที่ตากผ้าตึ๊ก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 ราวตากผ้าอยู่ข้างนอกตรงนี้เป็นระเบียง
ข้างนอกเหมือนจะไม่มีไฟนะ คือมึงข้างนอกไม่มีหลอดไฟค่ะ
มันแค่หาไม่เจอเองหรือเปล่า
ไม่แต่มันไม่มีหลอดไฟเลย
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนาะ
โอเคอยู่
เพราะว่ามันได้อยู่ด้วยกันแล้วเวลามีอะไรมันจะได้ไม่ต้องแบบ ไปเคาะห้อง
ที่สำคัญก็ถูกด้วยแหละ
อืม
ใช่ถูกมาก
อยู่อาทิตย์หนึ่งหมื่นหนึ่งถ้าหมื่น
เออมันตกคนละกี่บาทนะ
หมื่นคนละสามพันกว่าบาท
สี่คนน่ะอยู่เป็นอาทิตย์อยู่ตั้งหกวัน
สามพันแปดถ้ารวมเงินกันแล้ว
เออ
หกคืน
หกคืนสามพันแปด
เออ
นอนตั้งหกคืน
เจ็ดวัน
ใช่แล้วไม่ล็อกห้อง
มีการไว้เดี๋ยวซื้อมาม่า
อุปกรณ์ครบดีมากเลย
ซื้อของกินมาด้วยเผื่อ
ล็อกยังไงวะ
ดีที่เอาเสื้อผ้ามาน้อยจะได้ซักด้วย
นี่ไงมีเตารีดด้วย
<laughs> ถ้วย จาน
คือมี
แก้วครบ
มีทุกอย่างเหมือนอยู่บ้าน
เออมีทุกอย่างเหมือนอยู่บ้านจริงแบบไม่ต้องไปสรรหามีเกมด้วย
นี่เลยของชอบ
ก็เออ
เข้าบ้านเขาแหละ
มีเตารีดให้ด้วย
อืม
คือไปพักโรงแรมไม่มีเตารีดให้ไง ข้อดีของ Airbnb คือมีเตารีดให้ ทิชชงทิชชู่อุปกรณ์ที่ ถูกตุนเอาไว้ ไม่ต้องห่วงว่าหมดแล้วว่าจะเรียกหาพนักงาน ไม่ต้อง มีให้ยันผ้าอนามัยนะ ข้างนอกเขาก็จะมีร่มเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ แบบนี้ส่วนรองเท้าเราก็ต้องเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องของเรา ห้องก็จะใช้เป็นรหัส ที่พักเราอยู่ใกล้สถานี JR มากเลยนะคะทุกคน JR สถานีอะไรนะ ลืมชื่อสถานี
ไทโช
ไทโช ก็คือตรงนี้นี่เอง เดินมาประมาณแบบหนึ่งนาทีก็ถึง
เวลาปากก่อน
และนี่ก็คือสถานีที่อยู่ใกล้ที่พักเราที่สุดทึ่งทึ่งทึ่ง อย่าว่าแต่หนึ่งนาทีเลย เดินมาประมาณแบบ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ถึงแล้วอะ จบการรีวิวค่ะทุกคนต้องบอกว่าที่พักนี้เป็นที่พักที่ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับกลุ่มเรานะคะ เพราะว่ากลุ่มเราไม่มีคนแก่ไม่มีเด็กนะ แล้วการแบกกระเป๋าขึ้นมาอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยเพราะมันไม่มีลิฟต์นะคะ ส่วนตอนที่ถ่ายคลิปนะคะ อาจจะดูเห็นว่าเออบันไดมันอาจจะดูมีฝุ่น อันนี้เราคุยกับเจ้าของที่พักแล้วนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากำลังปรับปรุงนะคะ เรื่องสภาพของบันไดนะคะทุกคน แล้วก็เรามีการขออนุญาตที่พักแล้วนะคะ ว่าเราจะทำการขอรีวิวลง YouTube หน่อย เขาก็บอกว่าเออเขาแบบเวลคัมมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาจะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้น ทีนี้เตียงนะคะ นุ่มดีค่ะทุกคน แล้วก็ Wi-Fi Wi-Fi แรงดีค่ะทุกคน เราเล่น TikTok ได้แบบฉ่ำมาก Wi-Fi ค่อนข้างที่จะแรงแรงเลยแหละ แรงกว่าเน็ตที่เราซื้อไปนะคะ แล้วก็น้ำอาบสบายดีค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบนะคะ คือเขาตุนของไว้ในห้องให้แบบเต็มๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครเข้าไปวุ่นวายเปลี่ยนของเติมของให้เราไม่เหมือนพักโรงแรมนะคะ พักโรงแรมอาจจะต้องมีแม่บ้านเข้าไปเติมของให้ทุกวันใช่ไหมคะ แต่ว่านี่คือเขาตุนไว้ให้แบบจุกๆเลย เพราะฉะนั้นไม่มีใครเข้าไปวุ่นวายกับเราค่ะ ถ้าเราไม่แจ้งเขา และเขาจะทำอะไรเขาก็จะแจ้งเราก่อนนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาค่อนข้างที่จะตอบสนองเราไวค่ะ เราต้องการอะไร เราอยากสอบถามอะไร อย่างเช่น คือเราอยากได้ยี่ห้อแชมพูที่เขาแบบใช้ให้เราใช้นะคะ เพราะว่ามันหอม แล้วก็มันก็ทำให้ผมนุ่มมากๆเลย รู้สึกว่าผมอยู่ทรง เขาก็ไปสรรหายี่ห้อมาให้นะคะ เราคุยกับเขาผ่านทางแชทของ Airbnb ค่ะ เจ้าของเป็นฝรั่งคนนี้เลยค่ะทุกคน ข้างล่างของบาร์นะคะ เอ่อ ข้างล่างของที่พักค่ะ ก็จะมีบาร์ด้วยนะคะ ก็คือมีแบบทำให้เราไม่ต้องไปไกลนะคะ สามารถลงมานั่งดื่มได้ข้างล่างด้วยนะคะ Nice มากๆเลยค่ะทุกคน โอเค หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เอ รีวิวไปได้ยังว่าเตียงก็นุ่มดี โอเค น่าจะรีวิวไปแล้วนะคะ น่าจะครบๆจบๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย